อ่าครับวันนี้นักเรียนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนในส่วนของคำว่าข้อมูล เราจะมารู้จักข้อมูลว่าข้อมูลมันคืออะไรบ้าง มันมีกี่ประเภทอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะครับ อ่าครับ สวัสดีครับนักเรียน เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ในส่วนของ การ เอ่อบทที่สามนะครับ ในบทที่สามเรื่องข้อมูลและสารสนเทศนะครับอ่าอันนี้บทที่สามนะครับ เรื่องข้อมูลและสารสนเทศนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะครับอ่านักเรียนมาดู ในส่วนของเว็บไซต์ของครูนะครับ kruaof dot com นะครับวันนี้เสียงดังฟังชัดนะครับ อ่ะนักเรียนมาเข้ามาในส่วนของวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับแล้วเลื่อนลงมา ในอยู่ในหน้าของบทที่สามนะครับ ข้อมูลและสารสนเทศตรงนี้นะครับ แล้วก็ในบทที่สามเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดอยู่หกเรื่องด้วยกันนะครับ ก็คือหนึ่งรู้จักข้อมูล ลักษณะของข้อมูลที่ดีนะครับแหล่งของข้อมูล และการรวบรวมข้อมูล การประมวลผลข้อมูล และการสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตนะครับอ่านักเรียนมาดูเรื่องแรกก่อนในคลิปนี้จะจะมาเรียนในส่วนของเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องรู้จักข้อมูลนะครับ เอาเมาส์ซ้ายนะครับ ไปวางไว้ที่เรื่องที่เจ็ดนะครับ แล้วกดซ้ายหนึ่งครั้งนะครับแล้วมันก็จะขึ้นหน้ามาให้หน้านี้เรื่องรู้จักของข้อมูลนะครับอ่านักเรียนมาดูเรื่องจุดประสงค์กันก่อนนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ ของ เอ่อ บทเรื่องที่เจ็ดนะครับ เรื่องรู้จักของข้อมูลนะครับหนึ่ง เอ่อมีหมดอยู่หกข้อด้วยกันนะครับคือหนึ่งนักเรียนสามารถอธิบายว่าความหมายของข้อมูลเนี่ยคืออะไรนะครับ ข้อสองนักเรียนสามารถบอกประเภทของข้อมูลได้ว่า ข้อมูลเนี่ยมีกี่ประเภทนะครับ อะไรบ้างนะครับสามให้นักเรียนสามารถยกตัวอย่างข้อมูลที่อยู่รอบๆตัวเราได้นะครับสี่นะครับนักเรียนสามารถจำแนกข้อมูล ที่นักเรียนรับรู้ที่นักเรียนยกตัวอย่างเนี่ย ตามเข้าตามประเภทของข้อมูลนะครับ เพราะนั้นข้อมูลมีกี่ประเภท นักเรียนต้องรับรู้แล้ว แล้วก็จำแนกได้ว่าข้อมูลนี้อยู่ประเภทไหน ข้อมูลนี้อยู่ประเภทไหนนะครับ ข้อห้านะครับ นักเรียนสามารถเขียนข้อมูลต่างๆ ที่พบภายในโรงเรียนและในชีวิตประจำวันได้นะครับ ข้อหกนะครับ เห็นความสำคัญต่างๆ ของข้อมูลที่เรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ สาระการเรียนรู้วันนี้นะครับ เรื่องนี้ก็คือมีความประเมิน อืม การประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับ เช่น การเปรียบเทียบข้อมูล ความสอดคล้อง ความสมบูรณ์ของข้อมูล และแหล่งต้นตอของข้อมูล วันที่ผู้เขียน และวันที่เผยแพร่ข้อมูลนะครับ สอง ข้อมูลที่ดีจะต้องมีรายละเอียดที่ครบทุกด้าน มีทั้งข้อดี ข้อเสีย มีประโยชน์ และมีโทษของมันด้วยนะครับ อ่ะ มาดูคำถามประจำเรื่องของเรานะครับ เอ่อ คำถามประจำเรื่องเนี่ย ง่ายๆเลย ข้อมูลที่อยู่รอบๆตัวเราของนักเรียนเนี่ยมีอะไรบ้าง นะครับ แล้วก็มา เอ่อ เดี๋ยวมาเฉลยกันท้ายคลิปนะครับ สอง นักเรียนคิดว่าข้อมูลที่ดีควรมีลักษณะอย่างไร นะครับ โอเค นักเรียนมาดูความหมายของ เอ่อ ข้อมูลก่อนนะครับ ชื่อบทเนี่ยมันมีคำว่าข้อมูลและสารสนเทศนะครับ นักเรียนต้องมาดูความหมายของสองคำนี้ก่อนนะครับ ข้อมูลคืออะไร ข้อมูลก็คือข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆที่ที่ได้รวบรวมไว้นะครับ สอง สารสนเทศคืออะไร สารสนเทศก็คือ เอาข้อมูลเนี่ยมาทำการประมวลผลมาเรียบเรียงมาจัดกลุ่มมาอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่อยู่รอบๆตัวเราตรงนี้ที่ประมวลผลเรียบร้อยแล้ว อันนี้เรียกว่า เอ่อ สารสนเทศนะครับ ทีนี้คำว่าข้อมูลเนี่ย ความหมายจริงๆของข้อมูลมันมีคือแบบแบบว่าแบบยิ่งใหญ่ตรงนี้นะครับ คือข้อมูลหมายถึงข่าวสารหรือเอกสารข้อเท็จจริงเกี่ยวกับบุคคลหรือสิ่งของหรือเหตุการณ์ต่างๆที่อยู่ในรูปแบบของตัวเลข ภาษา ภาพสัญลักษณ์ ที่มีความหมายเฉพาะตัวนะครับ ซึ่งข้อมูลที่เราพบเห็นทุกวันนี้มีหลายรูปแบบ เช่น ตัวเลข ข้อความ รูปภาพ เสียง กลิ่น อ่า กลิ่นก็ใช่นะครับ เอ่อ การอากาศร้อน เรารู้ว่าเราเหงื่อออกเงี้ย รู้ว่าอากาศร้อนนะครับ อ่ะ ทีเนี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสามารถรับรู้โดยจากส่วนต่างๆของร่างกาย ตาเอาไว้ดู หูเอาไว้ ฟัง จมูกเอาไว้ ดมกลิ่นเอาไว้หายใจนะครับ ปากไว้รับรสชิมรสนะครับ ผิวสัมผัสร่างกายเอาไว้ทำการจับหรือโดนการขรุขระอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ นักเรียนมาดู อันนี้ความหมายของการประมวลผลธรรมนะ ความรู้ใหม่นักเรียนไปอ่าน อ่านนะ อ่าน อ่านนะ นะครับ การประมวลผลธรรมคืออะไรนะครับ ทีนี้นักเรียนมาดู การรู้จักข้อมูลก่อนนะครับ ข้อที่สองเนี่ย นักเรียนสามารถบอกได้ว่า เอ่อ เนี่ย จุดประสงค์ข้อที่สองเนี่ย นักเรียนสามารถบอกประเภทของข้อมูลได้ถูกต้องนะครับ อ่า คุณครูจะพูดอธิบายในส่วนของข้อมูลนะครับ ข้อมูลเราเนี่ยแบ่งออกไปอยู่ห้ากลุ่มด้วยกัน หนึ่ง ข้อมูลอักขระ ภาษาไทยใช้คำว่าข้อมูลอักขระก็คือข้อมูลที่เป็นข้อความนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษหรือทุกๆภาษา อันนี้เรียกว่าข้อมูลอักขระนะครับ ข้อสอง ข้อมูลภาพ ที่อยู่ในเป็นรูปภาพ ที่อยู่เป็นรูปภาพ นี่คือข้อมูลภาพนะครับ นักเรียนลองคลิก คือถ้าเกิดเป็นข้อความ เนี่ย เป็นข้อความ อันนี้เป็นข้อความนะ นักเรียนเอาเมาส์คลิก ซ้ายค้างไว้แล้วลาก Copy ได้ไหม ไปขึ้นไฮไลท์อย่างนี้ ใช่ไหมครับ อันนี้คือข้อมูลอักขระ ข้อมูล เอ้ย ข้อมูลข้อความ แต่เกิดเป็นรูปภาพแบบนี้ คลิกขวา แล้วลาก มันมาแบบนี้ เห็นไหม คลิกขวาแล้วลากนี้ อันเนี้ยเป็นข้อมูลรูปภาพ เราคลิกขวา เราจะ เราจะเลื่อนคุมข้อความมาไม่ไป ไม่ไปใช่ไหมลูก แต่เกิดอย่างเงี้ย เราคลิกขวา แล้วลากมา มันไปคุมตัวอักษร อันนี้คือข้อมูลอักขระ ส่วนนี้คือข้อมูลรูปภาพ อ่ะ ข้อมูลที่สามคือข้อมูลตัวเลข ข้อมูลที่สามคือข้อมูลตัวเลข ข้อมูลตัวเลขหมายความว่าเป็นตัวเลขศูนย์ถึงเก้า ที่สามารถนำมาประมวลผล ไม่ว่าจะเอามาบวกกันได้ ลบกันได้ คูณหารหรือว่าอะไรทำได้ทุกอย่าง นี่คือข้อมูลตัวเลข แต่ถามว่าข้อมูลที่เป็นอ้างอิง ลักษณะบุคคลยกตัวอย่างเช่น เลขที่บัตรประชาชนของนักเรียนเนี่ย อันเนี้ยจะไม่สามารถนำมาคำนวณได้ เพราะ เลขที่บัตรมีแค่หนึ่งคนหนึ่งเลขเท่านั้น จะไม่สามารถเอามาคำนวณได้ นะครับ อายุคำนวณได้ไหม คำนวณได้ นะครับ หนึ่ง เออ เงินในธนบัตรคำนวณได้ไหม คำนวณได้ เลขที่บ้านคำนวณได้ไหม คำนวณไม่ได้ เพราะเลขที่บ้านเป็นเลขที่ใช้อ้างอิงบ้านเลขที่นั้นๆ เลขที่บัตรประชาชนก็ใช้อ้างอิงกับบุคคลนั้นๆ อันนี้จะนำนำมาคำนวณไม่ได้นะครับ โอเค นะครับ กลุ่มที่สี่ ประเภทที่สี่คือข้อมูลเสียง อย่างที่นักเรียนได้ยิน นะครับ อันนี้คือได้ยินจากหูฟังนะครับ นักเรียนรู้ว่าคุณครูพูดอะไรและ เสียงมาจากไหน เสียงใคร อันนี้คือข้อมูลเสียงนะครับ เอ่อ ข้อมูลสุดท้ายคือข้อมูลอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับสี่กลุ่มที่ครูพูดไปเมื่อกี้นี้ ยกตัวอย่างเช่น ข้อมูลกลิ่น วันนี้ใครฉี่แตก ได้กลิ่นฉี่ นี่คือข้อมูลกลิ่น อ่า ข้อมูลเปรี้ยวมาก รู้ส้มวันนี้เปรี้ยวมาก เราเรียนรู้ได้ไง รสชาติใช้ลิ้นในการรับรสนะครับ วันนี้อากาศร้อนเห็นไหมเหงื่อแตกเลย มือปิด เรารู้ได้ไง เพราะว่าผิวกายสัมผัสเราสามารถรับรู้ความร้อนความเย็นได้ อันนี้คือข้อมูลอื่นๆที่มันไม่เกี่ยวข้องกับสี่ข้อมูลแรกนะครับ สี่กลุ่มแรก นะครับ นี่คือ ข้อมูลนะครับอ่ะคุณครูดิข้ามกับอธิบายไปเลยเรื่องของข้อมูลตัวอักษรเนี่ย นะครับอ่ะ นักเรียนมาดูนะข้อมูลตัวอักษรเนี่ยหมายถึงข้อมูลที่ประกอบด้วยตัวอักษรทั้งไทยหรือภาษาต่างประเทศเช่นชื่อนามสกุลประวัติโรงเรียนอะไรพวกนี้นะครับ แต่ข้อความที่ไม่เป็นตัวเลขซึ่งไม่สามารถเอามาคำนวณได้นักเรียนต้องสามารถแยกแยะได้นะตรงนี้คือหนึ่งป้ายทะเบียนรถ บ้านเลขที่เลขที่บัตรประชาชนเนี่ยจะไม่สามารถนำมาคำนวณได้ นะครับอ่ะมาดูข้อมูลที่สองข้อมูลภาพนะครับข้อมูลภาพคือข้อมูลที่เป็นลักษณะที่เป็นรูปภาพเรามองเห็นซึ่งอาจเป็นภาพนิ่งหรือภาพวาดภาพถ่ายหรือภาพเคลื่อนไหวนี่ก็แล้วแต่ นะครับ สามข้อมูลตัวเลขข้อมูลตัวเลขเนี่ยคือข้อมูลที่ประกอบด้วยเลขศูนย์ถึงเลขเก้า ที่สามารถนำมาคำนวณได้ นะครับ หรือนำมาประมวลผลได้เช่นราคาสินค้าคะแนนสอบวิชาต่างๆอันนี้นักเรียนต้องสามารถแยกแยะได้นะครับข้อมูลเสียงข้อมูลเสียงก็คือข้อมูลที่เกิดจากการได้ยิน เสียงคนพูดเสียงที่ครูพูดณตอนนี้เสียงสัตว์ร้องเสียงปรากฏการณ์จากธรรมชาติ เสียงปรากฏการณ์ธรรมชาติหรือเสียงจากอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ในรูปแบบของ ซี ดี ซี ดี เพลงอะไร เอ็ม พี สาม อะไรประมาณนี้ นะครับอ่ะข้อมูลอื่นหมายถึงข้อมูลที่นอกเหนือจากสี่หัวข้อที่ครูพูดไปครับเมื่อกี้นี้นะครับและได้แก่ ยกตัวอย่างเช่นข้อมูลกลิ่นนะครับข้อมูลรสชาตินะครับข้อมูลเกี่ยวกับอุณหภูมิของสภาพอากาศตรงนี้นะครับ อ่ะสรุป โจทย์คำถามข้อที่สองอะนะ นี่มาช่วยคำถามข้อที่สองและข้อที่สองอย่างนี้ นี่เขาบอกว่านักเรียนคิดว่าข้อมูลที่ดีควรมีลักษณะอย่างไรนะครับอ่าข้อมูลที่ดีอยู่ด้านล่างนี้ข้อมูลที่ดีก็คือจะต้องมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง มีหลักฐานในการรวบรวมข้อมูลไว้ชัดเจน โดยได้มาจากตำราหรือผู้เขียนหรือแหล่งอ้างอิงที่มีความชัดเจนนี่คือข้อมูลที่มีเอ้ยที่ดีนะครับโอเคเนื้อหาที่ครูพูดไปทั้งหมดเนี้ย นักเรียนต้องสามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมดหกข้อด้วยกันนะครับหกข้อตามจุดประสงค์การเรียนรู้นี้ นะครับแล้ว คราวหน้านักเรียนมาเรียนรู้กับครูใหม่นะครับในหัวข้อของการรวบรวมข้อมูลนะครับสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในวัน เอ้ยในคลิปหน้านะครับครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้คุณครูต้องไปก่อนสวัสดีครับ